วันนี้ต้องมายืนคู่กันมันมีความเคอะเขินไหมตอนหน้าไมค์เยอะ
ครับ ไม่เคย
ใช่หรอ
เราทำงานได้มันคือการทำงาน
ไม่แต่อาการมันไม่ปกติ
เนี่ย ภาษากาย
เออ
กอดอกทำไมไม่
มันลุกละ
อ่าอ่า
มั่นใจ
ลุกลิกลุกลิก
อ่าต่อ ต่อเลย
พี่ถามจริงๆเราเป็นแฟนกันไหมพี่ถามตรงๆเลยเหมือนชาวบ้านอ่ะ
เอ้ย
อ่าตอบพร้อมกันนะ หนึ่งสองสามไม่ได้
อานับ
ไม่ได้เป็นค่ะไม่ได้
เป็น
เอาแล้วทำไม
เป็นนะคะ
นะไม่จบอ่ะอะไรนะ
เออ เออเออเออ
ไม่คืออย่างงี้อธิบายคำว่า
สู้
partner คือหนูเชื่อว่าทุกๆคนนะคงมีหนึ่งคนที่แบบไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือจะเป็นอะไรอะ
เออ
เออ
แต่สถานะไม่ใช่แฟนอะไรเงี้ยจะมีอยู่คนหนึ่งที่เรารู้สึกอยู่ด้วยแล้วสบายใจ
อ่า
ซึ่งความสัมพันธ์ของเราเป็นแบบนั้นใช่คือเราเป็นความสบายใจของกันและกันเป็นเพื่อนคอยเตือนสติคอยให้ความสนุกกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
อืม ใช่
partner การ support กันอะไรอย่างนี้หรอ
support กันใช่คือจริงๆดีใจมากๆที่แบบทุกคนชื่นชอบแล้วก็เหมือนแบบ
ครับพ่อใช่ เออจริง
feel จับจิ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบยืนยันตัวนี้เลยว่าเราเป็นเพื่อนกันค่ะ
แล้วคน
ไม่งั้นพี่ถามย้อนกลับไปมันเกิดจากอะไรขึ้นมา
ยังไม่ยังเคยโดนถามแล้วถ้าต่อไปยังไม่จบเขาจะไม่ใช่สิ่งที่
เออมันเกิด มันเกิด
จะไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากได้ยินเขาจะตอบ
มันเกิดจากอะไรขึ้นมาถึงแบบเฮ้ยมันกลายเป็นแบบเฮ้ยคู่เรามาว่า
เอ
อ่ะจริงๆนะ
อ
เราเหมือนกันมาก
เออเออว่านิสัย
เราเหมือนกันมากมากจนซะแบบเรารู้สึกว่าแบบคือด้วยมาร์คเป็นผู้ชายด้วยแหละแล้วหนูก็เป็นผู้หญิงเนี้ยคือพอแบบมันเป็นเหมือนฝาแฝดอะที่แบบเดินมาแล้วแบบเธอเหมือนฉันมากฉันเหมือนเธอมากเวลาน้องๆใน
อืม อืม อืม
GMMTV ก็จะบอกว่าพี่เหมือนพี่น้ำตาลมากเลยอะพี่เหมือนพี่มาร์คมากเลยอะ
เออใช่ใช่ใช่
คือนิสัยเหรอครับหรือว่าบุคลิกอะไรอย่างนี้ที่เหมือนกัน
เออ น่าจะนิสัยมากกว่าบุคลิกไม่ได้เหมือนขนาดนั้น
เออ
ครับแต่ถ้านิสัยคล้าย
เอางั้นพี่ถามแล้วกันอะไรที่เหมือนกันน้ำตาลเหมือนอะไรในตัวมาร์คที่ทุกคนทักว่าเหมือนกัน
หนูว่าความจริงใจนะที่เรามีเหมือนกัน
ๆอืมอืม อืมอืม
เปิดมาสวย
ไม่คือตอบจิ้นอะไร
มันเคยตอบจริงเราเป็นคนแบบอาจจะเป็นคนที่ตรงๆเหมือนกันแบบว่า
มันดีมันดี เออเออ
เออใช่ใช่ใช่
ใจใจเหมือนกัน ครับ
เขาทำอะไรทำให้เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนจริงใจน้ำตาล
ทำอะไรเหรอคะ คือหนูรู้สึกว่าเวลาหนูทำอะไรไปเนี่ย เขารู้ว่าสิ่งที่หนูทำเนี่ย ความต้องการหนูคือแบบ เอ้ย อันนี้เล่นนะ ไม่คิดมากอะไรเงี้ย คือมันเหมือนแบบ เออ พอเราเจอคนที่แบบ รู้สึกคลิกอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า เออ เราอยากมีเขาเป็นเพื่อนเนาะอะไรเงี้ย
อืม
แล้ว
อ่ะมามีอะไร
การคิด
มารู้สึกแบบนั้นไหม
ที่เหมือนในน้ำตาลที่หลายคนบอกว่าเราเหมือนน้ำตาล
น้ำตาลสิ่งที่เหมือนเลยผมว่าน่าจะความแบบช็อต feel
ชัด feel ใคร
ใช่
รักกันเองเนี่ยเหรอ
ช็อตกันเองบ้างหรือว่าแบบชอบแกล้งคนอื่นหรือก็ช็อตคนอื่นเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออ
เพราะว่าสิ่งนี้จะเป็นแล้วก็มันจะมีคำพูดที่แบบ
เขาจะเอามาสี่เลย
คือพอสนิทกันแบบคำพูดแบบเพื่อนกันมันจะจูนเข้าหากันเองโดยไม่รู้ตัว
ใช่ใช่เหมือนในกลุ่มแหละ
เวลาเรา เวลาเราเอาคำพูดไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แต่จริงๆเราตอนนี้เรามีคำที่ห้ามพูดแหละ
ขออนุญาตถาม
คือ
ไม่พูดไม่ได้แต่มัน
มาความรู้สึกของเราที่มีต่อน้ำตาลเหมือนกันไหมกับที่น้ำตาลมีต่อเรา
เหมือนกันสิ เพื่อนกันก็รู้สึกเหมือนกัน
แต่มาก็เคยบอกว่าแบบน้ำตาลอาจจะชอบเขาก็ได้นะแต่แบบไม่แสดงออกแสดงออกแบบนี้
ไม่โห
ก็ไม่แน่
น้ำตาลชอบมากไหม
ไม่มาเต้าข่าวเนี่ยพอพูดแล้วพี่
ไม่ ฟังฉันไม่ได้เต้าข่าวฉันสันนิษฐานคนเรามันคิดสงสัยได้ปะ
ฉันก็เคยคิดว่าเธอชอบฉันหรือเปล่า
เออ
และอะไรที่ทำให้คิดว่าฉันชอบเธอ
เพราะมีบางอย่างที่รู้สึกว่าเวลาทำไมคนอื่นถามเธอต้องดูเหมือนเขินอะไรเงี้ย
ก็เรารู้ไงว่าความสัมพันธ์เราเป็นเพื่อนกันแล้วคนมาจิ้นอ่ะเธอเวลาเธอมีเพื่อนแล้วคนมาจับเฮ้ยเป็นแฟนกันในห้องเงี้ยมันก็เขินปะเธอทำไงถูกไหม
ไม่แต่ในรายการน้ำตาลชอบพูดตรงว่าแกชอบฉันแกชอบฉัน
เออ
เนี่ยเล่นเย ถูกไหมอันนี้เป็นพยานคือเล่นเยอะกว่าผม
แกล้งแกล้งไงแกล้ง
เอาเป็นว่า เราทั้งคู่ก็ต่างสงสัยกันว่าแต่ละคนชอบกันหรือเปล่า
ไม่สงสัยคือเอาง่ายๆคือหลังบ้านหนูก็คุยกัน
อ่ะ
เอ
เสมอแบบเอ้ยแบบเออทำอย่างนี้แล้วแบบแฟนคลับเขาจิ้นมาอะไรเงี้ย
อ
อ่ะแล้วตอนนี้เคลียร์กันยังว่าสรุปต่างคนต่างชอบกันไหม
ไม่เคยเคลียร์เพราะว่าไม่เคยรู้สึกต่อกัน
ก็เนี่ยก็พวกเราพูดกันแล้วไง
ใช่ไม่เคยเคลียร์เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นเพื่อนกัน
ใช่ใช่ใช่
แรงเชียร์แรงคิดจากทางบ้านมีส่วนไหมทำให้อาความรู้สึกเราอาจจะเปลี่ยนได้อะไรเงี้ย
มี อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่า
พูดดี
เขาจะถามไม่จบฉันนึกว่าอะไรจากทางบ้านมีผลไหม
มีเหรอ เออก็เราวันรีบตอบไงมา
ที่ทำให้เรามีงานอะไรอย่างเงี้ยฉันนึกว่าอันนั้น
เออ
ๆเออใช่จริงๆขอบคุณแบบจริงๆที่เรามีงานคู่กันเลยก็เป็นเพราะว่าแรงเชียร์จากทุกคนอะไรเงี้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ขอบคุณมากครับ
จะมีโอกาสผีผลักไหมรู้จักไหมว่าผีผลักอ่ะ
พี่ผัก
เฮ้ยน้ำตาลรู้
เอางี้ตอบในสิ่งที่เขาอยากได้ยินไปนะเธ
เอ้ย
อฟังเธอ
เธอว่ะเขาเรียกกันว่าเธอว่ะ
ไม่ฟังก่อนตอน
ไม่เธอกับฉันไง
ขอพูดก่อนตอนสัมภาษณ์อยู่อะมันมีรังสีของพี่แจ็คอยู่
อ๋อ
เหมือนว่าตอนดีๆนะตอน
เอาพี่แจ็คอยู่นี่เหรอจะไม่เจอ
อ่ะ
เอาไม่ใช่ไม่เรียนก่อน
เธอเขาอยากได้ยินนี้ฉันรู้เลย
อ่ะพูด
ถ้าพี่แจ็คไม่อยู่
40 ถ้าไม่มีใครจริง
ใช่เขาจะเอามาสี่กันเอามา
อ่า
ๆได้ไหม
ได้ได้
40 ได้ไหมเหรอ
ได้ไหม
อืม
ให้เธอตอบก่อน
คือได้
ฉันได้
ได้เลย
ไม่ก็ 40แล้วถ้าไม่มีจริงๆ
คือได้ เราจะเข้ากัน
ตอนนั้น
ขอคิดดูก่อนได้ไหมขอคิดดูก่อน
เออ โอเค
ขอคิดดูก่อนนะแล้วเกิดจะคบกัน
ไม่ใช่ถ้า40อะจะคบกัน
ถ้า 40
โอเค
อืม
ถ้ามันไม่มีใครแล้วจริงๆอะไรเงี้ยเดี๋ยว
โอเค
เออ
ว่ากันเดี๋ยวไม่รู้
โอเคคำแบบได้ครับอ่ะ
ว่ากัน
พอดีว่าเขาจะเอาสัมภาษณ์ที่
อ่ะ
โอเค
อ้าวนี่ไง
ไม่เร็ว
นี่ไง
อยู่ในรายการด้วย
อ่า
ณนนท์เป็นยังไงบ้างเราอยู่ในรายการเราเห็นเขา
เป็นหลักฐาน
นนนรู้
ทะเลาะกัน
นี่แบบเป็นสักขีพยานนะกู
เป็น
การแสดงทุกอย่างครับการแสดงทุกอย่าง
การแสดง
อันนี้ก็ นักเรียนโฟฟามสว
เออ
อันนี้ก็สนใจการแสดงอย่างสุดขั้น
เป็นไง
เราก็มสว
เออใช่
เราก็มสวเราก็ การแสดงหมดฮะ
ก็คือเด็กการแสดงหมดเลย
เรียนการแสดงหมดคุณเชื่ออะไรไม่ได้หรอกครับ
การแสดงมันคือการแสดง
ถ้าคุณแจนมสวมาไม่
ใช่
หนูเรียนการเมืองมา
เออ
หนูเป็นได้แค่สักขีพยานให้กับทุกคน
อ๋อ
โอ
ค่ะ
จริงๆพอเราเห็นเขาจิ้นกันเราสองคนน่ะด้วยความที่เราสนิทกันเรารู้สึก
เค
ขนลุกครับขนลุก
ว่ามันเป็นตามข่าว
เออเนี่ยแหละ
ตลก ตลก
มันตลกยังไง
ไม่
มันเพื่อนกันไงคือมันสนิทกันหมดอ่ะ
แต่ไม่ชอบอ่ะ มันน่ารักอ่ะ
โอเค
ขอโทษเออมันชอบจิ้นอ่ะ
แก
มันดูแบบตลกอ่ะแบบ
ก็คือจะไม่ได้เดี่ยวแล้วนะก็คือต้องสับไอ้นี้
แซวแล้วนนท์ตอนที่ร่วมรายการกันพอเขาแซวกันเราเออมันหรือว่ารู้สึกว่า
ครับ ตลกครับตลก
เฮ้ยเขาชอบกันจริงไหม
มันพอเราสนิทกันมากๆเรารู้ไส้รู้พุงเราทุกอย่างเนี้ยเรารู้สึกว่ามันตลกมันแบบว่ามันจะขนลุกนิดหน่อยอ่ะหมายถึงว่าแบบมันจะเป็น
อืม
feel แบบเพื่อนกันมากๆแบบเอ้ยมึงอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบ
ไม่ คือณนนท์อยู่หลังกล้องแล้วไม่เห็นทุกอย่างมันคือจริงแต่ว่าสิ่งที่คนอินอ่ะเดี๋ยวคือ
อ่ะเรา
ใน TikTok ที่เขาตัดมา
แกเป็นคนห้ามกันนะ
เออใช่
นี่คือมันต่างกัน
คือเอาง่ายๆจริงๆเวลาเราถ่ายรายการเวลาไปออกรายการเล่นเกมอะไรเงี้ย
อ่า
มันไม่ใช่การแสดงนะมันคือการตีกันจริงๆ
อ่า
เออ
แต่ว่าการไปตัดต่อใน
ใช่
TikTok ต่างๆคลิปที่ทุกคนเห็นน่ะอันนั้นน่ะเป็นเรื่องของการตัดต่อนึกออก
ใช่
อ่า
ป่ะแต่ว่าในชีวิตจริงอ่ะไม่มีทางที่จะมาแบบเขินกันไม่มีแน่นอน
อันนี้คุยเรื่องอะไรกันอยู่นะครับตอนนี้
คุยเรื่องว่า
เรื่องว่าเขา
เข้า
น้ำตาล
จะจิ้นกันมากกว่า
ตอนไหนนะ
มาร์คกับน้ำตาลเขาเป็นแฟนกันไหม
นี้ไหมตัวแจนเองมีเห็นทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยมีเชียร์ไหม
เธอว่าเขาเป็นแฟนกันไหมนั่นนนท์ เออ เออ
เธอคิดว่าเขาเป็นแฟนกันไหม
เขาน่าโดนขนลุกอ่ะ
นั่นนนท์คิดว่าเขาเป็นแฟนกันไหม
ผมรู้จักเขาไงผมจะไปตอบได้ไงแล้วคือมันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วสองคนนี้คือมัน
เออ
เพื่อนกันมากๆอ่ะมันสามารถ
อืม
คือน้ำตาสามารถตบหัวมาร์กได้อ่ะ
โอ้ย
มันเลยไม่ได้มีอะไรอย่างนั้น
เอาเรามันต้องมีภาพประกอบมาถ้าพูดขนาดนี้
โชว์หน่อย
เอ้ย
ไม่เอางี้ปกตินะ
โทษนะฮะอันนี้เอาผมเข้ามาทำไมนะฮะ
ไม่ปกติอะ
อ๋ออยู่ในรายการด้วย
ปกติอะมันจะมีแบบไปด้วยกันแบบ
แทนอะ
เอ้ยเพื่อนกันอะไรเงี้ยแต่วันนั้น
อ่า
แทนแล้ว
นนท์เขางานเยอะเขาต้องซ้อมคอนเสิร์ตมันเลยเหมือนแบบว่าแล้วน้ำตาลก็ไปถ่ายละครเรื่องเดียวกับมาร์คด้วยอะไรเงี้ยมันก็
อ่า อ่า
เออใช่ใช่
เลยเหมือนแบบว่าสนิทกันมากขึ้น
ลาทไวไลท์
แทนหน่อยแทนเป็นไงบ้าง
ไม่
แล้วแจล่ะ
แล้วแจนด้วยความที่เราจิ้นเราสองคนเราคิดว่าเขาน่าจะเป็นแฟนกันมั้ย
มีโอกาสไหมมีโอกาสไหม
หนูกลายเป็นจิ้นเขาไปแล้วเหรอ
เออ
เออไม่รู้ไงเราไม่รู้ว่าแบบวันไหนผีมันผลักหรือเปล่าคือเรา
โอ้โห
ว้า
ไม่รู้อนาคตอยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เออ
ตอนนี้เขาบอกเขาเป็นเพื่อนกันก็คือเป็นเพื่อนกัน
อยากจะไปตอบให้ความหวัง
แล้วเราแอบเชียร์ไหมเราแอบเชียร์ไหมถ้าเกิดว่าผีจะผลักจริง
ฉันเชียร์หมดทุกคู่อ่ะใครมีคู่ไหนฉันเชียร์
เออ
ใช่ฉันก็เชียร์หมดทุกคู่เหมือนกัน
สมศักดิ์ศรีสม
แล้วคู่เราโอเคใช่ไหม
ค่ะ
คู่เราอ่ะ
เอา
อ๋อ
เออ ถอยเลย
ตามนั้น
เออ
แล้วผ่านมาเวลาไฮมาเหงากันไหมครับทั้งสี่คนเลย
ผมไม่เหงานะ
ทำไมอ่ะเรามีแล้วเหรอ
เออเรามีดอกไม้ดิ
ไม่มี ผมรักตัวเองมากผมอยู่กับตัวเองได้
น้ำตาลเหงาไหมโลก
ไม่เหงาค่ะจริงๆอ่ะพวกหนูไปกินข้าวด้วยกันมาแต่มันเป็นการไปกินข้าว
อ๋อ
เอาไปหลายๆคนไปหลายๆ
แบบเพื่อน
เป็นท
อ๋
คน
ริปคนโสดเหรอ
อ
เป็นทริปคนโสดเหรอ
จริงเหรอเธอไปกินข้าวกันวันวาเลนไทน์เหรอ
พี่แก้จ้ะ
มันไม่ได้ไปกันแค่สองคน
แต่นี่ไม่โสดไง
โอ๊ย
ทำไม
เฮ้ยไปกินกับใครมา
ไม่ใช่อย่างนั้นอะไรยังไม่ได้บอกว่ากินข้าวเลย
เขาไม่โสดเขาไม่โสด
อ๋อ
เขาไม่สอนอีก
เออ
ที่พี่สื่อครับเป็น10เลยเนี่ย
เออ
ไม่ใช่แบบนั้นนะ
อ๋อเหรอ แล้วเป็นยังไงบ้าง
แป๊บนึงวันนี้ใครพูดจริงมึงยังงงอยู่แล้วนนท์เราเป็นรุ่นพี่สุดเราคิดว่า
รุ่นพี่ไปแล้วรุ่นพี่ไปเลย
เรามาก่อนเราอยู่มาก่อน
มาก่อนแล้วเจอเราช่
อะไรนะทำไมนะ
แต่เราน้องๆพูดมาเนี่ยคนนั้นบอกว่าไม่โสดคนนี้ก็โสดอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะฮะ
เขาพูดจริงไหมเนี่ยแต่ละคนเนี่ย
แต่ มีใครพูดไม่จริงบ้าง
ผมอยากรู้ว่าอะไรในสื่อบันเทิงมันจริงบ้างฮะ
เออ
ตรง
เอาอย่างนี้เลย
นันนนท์กรภัทร
เราสามารถแบ่งได้ว่าอะไรเป็นเรื่องจริงอะไรไม่ได้
ระวังระวังงานเข้านะโลก
ไม่หมายถึงว่าสุดท้ายแล้วมันแล้วแต่ว่าเราจะอนุญาต
เออ
เออ
ให้เข้ามาตรงส่วนไหนบ้าง
ตอบดีตอบดีแล้วเราโสดไหมครับ
ใช่ อะไรนะครับ
เราโสดไหมครับ
เรารักตัวเองมาก
นี่
อุ้ยเราคำตอบเขาไหมครับ
ๆอะไรนะครับ
เราคำตอบเขาหรือเปล่า
ไฟสีสวยสุด
อ้าวทำไมไฟเอาไฟมันแรงเหรอ
เก่งเก่งสุด
ๆอะไรนะ
ลูกเดี๋ยวพี่ตีไฟให้
ลาเนตดีมากๆเลย
ๆเก่งสุดๆ
ลาเนตดีสุด
ดีมากอยู่วงการมานานการแสดงได้ลูก
เออ
ๆอะไรนะ
การแสดงได้อยู่
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ใช่ไหมได้อยู่ได้อยู่
พี่เชื่ออยู่
แต่ขอน้ำตาล
ได้อยู่
แต่ตอนนี้มาร์กกำลังยังงง
ขอถามน้ำตาลนิดนึงหลายๆคนยังเข้าใจผิดคิดว่าพี่ชายเราเป็นแฟนกับเราเออ
โอ้ใช่แปลกมาก
ทุกคนยังเข้าใจผิดอยู่เลย
ใช่คือพี่ชายพี่ต้นนฤบดินทร์วีรวัฒโนดม
เออ
กับน้ำตาลทิพนารีวีรวัฒโนดมเป็นพี่น้องแท้ๆกันนะคะไม่ใช่เป็นแฟนกันนะคะ
เออหรือว่าเป็นเพราะว่าเราแบบว่าเจอพี่แล้วก็ถ่ายรูปกันแบบหวานๆอย่างเงี้ย
ก็อาจจะนึกออกปั๊บน่าจะเป็นแบบ feel ไปถ่ายขอบสนามบอลแล้วก็นึกว่าแบบนี่เป็นแฟนนักบอลแต่ไม่ใช่ค่ะน้องสาวที่หาเวลาไปเชียร์พี่ชายเฉยๆนะคะ
คือยืนยันเนาะว่าเป็น
ยืนยันว่าเป็นพี่น้องกันแท้ๆค่ะ
แต่ว่ามีคน
คลานต้องยืนยัน
อันนี้เรื่องนี้มันนานมากแล้วเหมือนกันนะ
ไม่มีคนเข้ามา
คนเข้าใจผิดมาเยอะ
มีคนเข้ามาทักบ่อยเหรอหรือว่าเข้าใจ
เอาง่ายๆตอนเข้ามา GMMTV ใหม่ๆมีคนถามว่าเขาแต่งงานกันแล้วเหรอเขาใช้นามสกุลเดียวกันเป็นพี่น้องที่คลานตามกันออกมาเลยค่ะ
เออ ตอนนี้มีคนเข้าใจผิดอยู่ไหมลูกหรือว่ายังมีคนยังงง
อาจจะมีบ้างหนูเคยเห็นในคอมเมนต์อะไรเงี้ยแบบนี่แฟนต้นเหรออะไรเงี้ย ก็อาจจะยังแบบยังไม่เคยเห็นหน้าเราอะไรเงี้ย
พี่ต้นเขาก็โพสต์รูปคู่กับแฟนเขา
<laughs> ใช่เขาหวานมากเนาะ
งง
แล้วเราเมื่อไหร่จะหวานเหมือนพี่เขาครับ
เอารออยู่เปิดใจอยู่แล้วเราอ่ะนึกออกปะ
รอถึง 40ไหมรอถึง40ไหม
เปิด เออเออ
สัมภาษณ์รวมดีกว่า
อันนี้เป็นเรื่องธรรมดารอ40แล้วถ้าผมไม่มีใคร
ถูกปะล่ะถ้า 40
แล้วดูยืนเหมือนเพื่อนเจ้าสาวเพื่อนเจ้าบ่าว
อะไรนะ
เนี้ยพี่ว่าความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน
อะไรอีกยังอีก
เธอเสียหายนะ
ยังอีก
เธอเสียหายนะในสื่อรู้ว่าแบบเธอไม่โสดเนี่ย
มันไม่ใช่อย่างนั้นดิพี่
เอาเหรอแล้วยังไงมันยังไงยังไงหรือว่าแค่จิ้นกันเฉยๆเหรอ
อย่าเพิ่งสรุปอย่าเพิ่งสรุป อย่าเพิ่งสรุปคือทุกคนเป็นเพื่อนกันค่ะ
เอาเหรอ
ทุกคนรักกัน
ตอบตะกุกตะกักแล้ว
แล้วเขานับถือหนูเป็นเพื่อนไหม
อันนี้ต้องถามเขาค่ะ
ถ้าเกิดเขาบอกว่าเป็นแฟนทำไง
อ่ะแล้วกับซิงนี่คือยังไงหมายถึงว่ามันคือยังไง
เอาพูดชื่อเลยเหรอ
เอา
เอาพูดชื่ออีกบุคคลที่เขาไม่อยู่
เหรอ ละครกำลังซีรีส์กำลังมาใกล้จบแล้ว
เออ
อ๋อก็สนุกมากค่ะเชลลี่เมจิกฝากด้วย
เก่ง
พวกเกินไม่มีหลุดความลับเลย
แต่วันนี้มันเก่ง
เออ อ่ะสุดท้ายแล้ว
อ่ะ
ก็คือถ้าสี่คนนี้คือยังโสดเนาะ
นะอ่ะ
ถ้า40ก็อย่าค่อยมาว่ากัน
เดี๋ยวว่ากัน
ผมอยากรู้ว่าฟังจากอัลบั้มผมไม่โสดได้หรอ เพลง12เพลงอกหักไปแล้ว8อันนี้คือผมไม่โสดได้หรอ
อันนี้ขายของนิดนึงป่ะอ่ะแล้วขายเลย
ก็เลยต้องโสด
มีคนอาจจะมาเติม
ให้
ก็เลยต้องโสดเลย
เต็มหัวใจเธอไง
อะไรนะฮะ
นั่นหนูให้นนท์ขายงานที่คอนเสิร์ตที่เราจะมี
ครับคอนเสิร์ตนะครับ Born to Be นะครับคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตเดี่ยวด้วย
บัตรยังขายอยู่นะครับผมเล่นวันที่23มีนาคมนะครับที่ธันเดอร์โดมนะครับถ้าสมมติใคร มีแฟนหรือไม่มีแฟนนะครับพาแฟนพาเพื่อนนะครับพาปู่ย่านะอานะครับไม่ว่าจะใครนะครับคือ
เออ
ครับ
ว่าพามาได้นะครับเป็นคอนเสิร์ตน้ำดีนะครับเป็นคอนเสิร์ตที่ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับผมทุกอายุทุก range นะครับผมไม่ว่าจะเป็น คนที่อยู่ที่ไหนก็ตามนะครับสามารถดูได้นะครับดูได้ทุกเพศทุกวัยใช่ฮะ
มาเบียวไปด้วยกัน
มาเบียวไปด้วยกันครับผมฮะ
อันนี้พร้อมไปถึงไหนแล้วนะนนท์มัน
เข้ากันนนท์
อะไรนะครับ
พร้อมไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วใกล้คอนเสิร์ตแล้ว
ตอนนี้กำลังเริ่มหลายๆยุคละหลายๆอย่างอยู่ครับเริ่มเคาะเริ่ม confirm นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญนะครับทุกคนฮะอย่าลืมนะครับฝาก Laneige Playground นะครับงานในวันนี้ด้วย
แต่คอนเสิร์ตเรายาวจริงเปล่า
คอนเสิร์ตประมาณ7ชั่วโมงครับถ้าสมมติว่าใครกลัวอ่อมกลัวอะไรก็สามารถเอา Laneige นะครับไปทาให้ชุ่มชื้น
พามาร์คได้เลย
มาร์กหน้าดูได้เลย
ล้างหน้าเลยไป
เออเลิศ
นะครับเราทำทุกที่ให้เหมือนบ้านนะครับผมใช่ฮะ
โอเคเนาะอ่ะไปหญิงฝากหน่อยถึง Laneige สักหน่อยไหนๆก็มารวมตัวกันสี่คนแล้ว
ก็ขอฝาก Laneige ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะแบบเป็นลายของครีมบำรุงนะคะ หรือว่าจะเป็น cushion นะคะ ก็ฝากด้วย ใช้แล้วผิวใสผิวสวยแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะมาเป็นครอบครัว Laneige Family กับพวกเรานะคะ อุ้ยขอขายนิดนึงได้ไหมอ่ะ
ขายเลยค่ะน้ำตาลจะขายอะไร
แต่ไหนจะจิ้นอะไรอย่างเงี้ยคือเราเล่นละครด้วยกันใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมีคอนเสิร์ตเป็นแบบว่า
อ่า อ๋อ
Last Twilight New Dawn Live on Stage นะคะก็จะได้เห็นมาร์คกับน้ำตาลอาจจะมี
ใช่ใช่ใช่
moment ต่างๆเพราะในเรื่องเล่นคู่กัน
อ่า
อ้าวแล้วใส่ชุดแต่งงานไหมอ่ะ
อันนี้ก็ต้องไปดูไม่รู้
อ่าก็ต้องไปดูคอนเสิร์ต
อ่ะแล้วตอนนั้นที่ใส่มันเขินไหมหรือ ว่ายังไง
ตลก ขำเลย
ตลกอะไรอ่ะมันดูจิ้นนะในภาพนิ่งมันดูแบบว่า
ตลก
เออมันดูแบบว่า
วิงวิง
moment ความรักก็มา
เอางี้อยากรู้ตลกไม่ตลกใกล้แค่คืบหรือแค่ไหนก็ไปดูได้นะคะที่ Last Twilight
แต่พวกเรา ยืนยันได้เนาะความจิ้นมันทำให้เรามีงานเนาะ
ด้วยก็ด้วยแต่ก็อยากฝากจริงๆอยากให้เห็น moment ของเราสองคนความเป็นเพื่อนความสนิทของเราบนเวทีแหละว่าแบบนะตอนนั้นอะ
ความจอยความสนุก
ณตอนนั้นตอนซ้อมเราอาจจะทำได้ดีแต่พอมาเจอทุกคนอะไรเงี้ยเราอาจจะแบบหลุดขำออกมาอะไรก็อยากจะฝาก
เอา มาเราจะได้เห็น moment นั้นมา
มาพูดปิดหน่อยพูดเป็น
moment หวานเหมือนอยู่ในซีรีส์
ผมตอนที่มีคอนเสิร์ตเนี้ยผมเดินบอกน้ำตาลเลยว่าเออเพื่อนถ้าแบบในซีรีส์อ่ะเต็มที่เลยนะเราก็เล่นแบบในซีรีส์เต็มที่เลยนะแต่ข้างนอกก็คือมาน้ำตาลแต่ถ้าในแบบ ในคอนเสิร์ตนั้นอ่ะเราไปใน night กับพอใจถ้าทำอะไรไปก็คือในซีรีส์นะ
หนูว่า100%อยู่แล้วหนูเป็นคนบอกด้วยซ้ำว่าซีนแต่งงานอ่ะให้จูบเลย
แล้วใครไม่100%หรอ
ไม่ใช่คือบทมันไม่ได้เขียนว่าจูบแล้วผมก็เคารพบทผมก็ไม่อยากให้แบบเอ้ยไปจูบเป็นผู้หญิงไงอย่างเงี้ย
แป๊บนึงนะนนท์เห็นนะนนท์เริ่มสงสัยแล้วเอา
เข้าใจปะ
น้ำตาลพร้อมเลย
สงสัยมั้ยสงสัยมั้ย
ไม่สงสัยครับเป็นการทำงานปกติเลยฮะใช่ผมทำงานกับน้ำตาลมาก็เป็นอย่างนี้เลยฮะ
ก็เราก็จูบกันเหมือนกัน
ก็เป็นอย่างนี้เลย
เออ
การแสดงนั้นนนท์เริ่มไม่ได้แล้วตรงนี้
โอเคขอบคุณครับเด็กๆขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ไม่มีเสิร์ชแล้วไปเพราะเดี๋ยวไม่ถ่ายต่อ insert เด็กๆ insert
เอาพูดจะไป
มองกลางมาแน่นายด้วย
ไปเลย
ไม่ได้แล้วครับถ่ายแล้วครับนาทีนี้ อาสี่คนทางนี้หน่อยครับ1 2 3โอเคดีงาม
แน่นอนเขาไม่ให้เลย เขาไม่ให้เลย
แล้วเหรอ
ใช่เดี๋ยวเขาต้องไปถ่ายรูป ดีแน่นอน แต่ละ